กระเพราซาวห้าบาทสอนขั้นตอนการทำพร้อมคำนวณต้นทุนให้ฟังทุกอย่างครับ สามารถนำไปหารายได้เสริมได้ง่าย ๆ ต้นทุนต่อห่อประมาณ สิบห้า บาทเท่านั้นเอง เริ่มด้วยตั้งกระทะให้ร้อนใส่น้ำมันลงไป พริกกระเทียมปั่นรวมกัน ห้าสิบ กรัมลงไปผัดจนหอมครับ จะใช้พริกขี้หนูพริกจินดาแดงหรือพริกแห้งก็ได้นะครับ จากนั้นหมูบดและไก่บดอย่างละครึ่งกิโลกรัมต้นทุนรวมกัน หนึ่งโลประมาณ หนึ่งร้อยสิบ บาทนะครับน้ำซอสสูตรพี่สีเรือนประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ กรัมต้นทุนประมาณ แปดถึงสิบ บาท ผัดเนื้อสัตว์ได้ หนึ่ง กิโลกรัมนะครับผม ทางด้านของเนื้อสัตว์ หนึ่ง กิโลสามารถแบ่งเป็นเนื้อแดง สี่ ขีด อกไก่ สี่ ขีด และมันแข็งอีก สอง ขีดได้นะครับ ต้นทุนจะอยู่ประมาณ หนึ่งร้อยแปด บาท หรืออาจจะต่ำกว่านั้นก็ได้นะครับ เนื้อสัตว์ หนึ่ง กิโลทำได้ประมาณ สิบ ห่อนะครับ ใส่พริกไทยเพิ่มความหอมเล็กน้อยตามด้วยใบกระเพราที่สามารถปลูกเองได้ที่บ้านเลยครับ หลังจากนั้นเร่งไฟผัดให้แห้งได้เลยครับผม กระเพราสูตรนี้ไม่ใส่ผักอื่นนอกจากใบกระเพรานะครับหลังจากผัดจนเริ่มแห้งเล็กน้อยก็ปิดไฟเป็นอันใช้ได้เรียบร้อยครับผม เดี๋ยวเราจะไปดูวิธีการขั้นตอนการหุงข้าวกันนะครับ วันนี้พี่สีเลือกใช้ข้าวสาวให้เก่า ตราดอกบัวรวงข้าวนะครับ เลือกเป็นดอกบัวม่วงแบบในคลิปเลยถุงละ ห้า กิโลกรัม ขึ้นหม้อทุกถุงหุงค้างคืนไม่บูดครับผม วันนี้ผมจะหุงใส่หม้อแก๊ส สิบ ลิตร ข้าวสาร หก กิโลกรัมหุงได้ข้าวสวยประมาณ สิบเจ็ด โลครับ หนักขึ้นฟูเป็น สาม เท่าเลยครับผม จริงๆแทบจะไม่ต้องล้างซาวข้าวเลยนะครับ เพราะว่าข้าวเขาคัดมาพิเศษสะอาดมากน้ำที่เทออกนี้ไม่มีฝุ่นเลย อย่างที่บอกนะครับว่าข้าวสาร หก กิโลกรัม เราเติมน้ำให้เต็มหม้อเลยนะครับวัดได้ง่ายๆนะครับหม้อแก๊ส สิบ ลิตร อย่างที่บอก น้ำต่ำกว่าหมุดหม้อหุงข้าวประมาณ หนึ่ง เซน หลังจากหุงสุกแล้วข้าวจะขึ้นฟูเรียงเม็ดสวยเต็มหม้อพอดีเป๊ะเลยครับข้าวมีความล้วนซุยมากๆ เหมาะกับร้านข้าวแกงร้านที่ขายข้าวนึ่ง หรือจะทำเป็นเมนูกระเพรา ยี่สิบห้า บาทแบบพี่สีก็ได้นะครับหนึ่งเสิร์ฟใส่ข้าวประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า กรัมถึง สองร้อย กรัมอังใส่กระดาษห่ออาหารเคลือบพลาสติกใสได้เลยครับ เนื้อสัตว์ หนึ่ง กิโลกรัมทำได้ สิบ ห่อ ต้นทุนกระเพราประมาณ สิบสองถึงสิบสาม บาท หนึ่งเสิร์ฟตักประมาณ หนึ่งทัพพีกว่าๆได้นะครับ ต้นทุนข้าวสวยถูกมากๆประมาณ สอง บาทต่อ หนึ่งห่อเท่านั้นเองครับเท่ากับว่ากระเพราห่อนี้ต้นทุนประมาณ สิบห้า บาทเท่านั้นเอง นำไปขาย ยี่สิบห้า บาทจะได้กำไรห่อละ สิบ บาท ใครชอบคลิปนี้ฝากไลค์ฝากแชร์ไว้ด้วยนะครับ ฝากติดตามพี่สีเรือนแล้วก็ดอกบัวรวงข้าวด้วยนะครับใครสนใจข้าวเสาให้เก่าเกรดดี ทักไปได้เลยครับพี่สีทิ้งช่องทางการติดต่อไว้แล้วครับ Enjoy ครับ